เฮ้ย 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 มีปลาค่อครับผม เห็นปลาค่อโดดอยู่ครับ นี่ครับ น้ำก็ไหลลงสา นี่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งตัวใหญ่ตัวน้อยครับ เบิ่งกัน นี่ครับผม แจ๋วอยู่ครับ อันเดียวเนาะครับผมเนาะ มื้ออื่นก็บ่ได้ใส่ไว้แล้วครับ สวัสดีครับ ผมเวฟคนหากินครับผม มื้อนี้พามายามมุ้งครับ บ่ทันได้ใส่หลุมเนาะ น้ำมันก็ยังหลายเนาะครับผม ฝนเซาตกไปประมาณ 3-4 มื้อแล้วครับ มื้อนี้มันเป็นมื้อออกพรรษาครับผม บัดนี้มันล่มๆ ครับผม ก็เลยจะมาเบิ่งมุ้งครับ ว่าจะมีปลามันลงบ่เนาะครับ นี่ครับ หมายครับ สาครับผม ใส่ไว้สาเนาะ มุ้งเก่าหั่นล่ะ ว่ามันนี่มีปลาลงบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม ไปมีปลาบ่ครับผม ไปไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ไปครับ เดี๋ยวผม โอ้โห มื้อออกพรรษาครับ ลมบักแฮงครับ มื้อวานบ่ลมเลยครับ มื้อนี้มันลมเนาะ แล้วก็แดดครับผม ฝนบ่ตก ก็เลยตะเกาปลามันลงสาครับ ช่วงนี้ครับ นี่ครับ ตรงเฮาครับ เฮ้ย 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 มีปลาค่อครับผม เห็นปลาค่อโดดอยู่ครับ นี่ครับ น้ำก็ไหลลงสาลิดๆ ครับผม สามันสอดเนาะ มีปลาซิวซ้อครับผม โอ้ มีปลาซ้ออยู่ครับผม ข้างหน้าครับ ยามแลงอาจจะลงครับ แบบนี้ครับ นี่ครับผม น้ำใกล้เบิดแล้วครับ ปลากะซ้อหลายอยู่ครับผม ข้างหน้าเนาะ นี่ เอามาเบิ่งมุ้งเฮาครับ มีปลา มีปลาอยู่ครับ นี่ อู้ ค่อครับ ตัวตวดเลยครับ ค่อ นี่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งตัวใหญ่ตัวน้อยครับ เบิ่งกัน บ่ได้เอาขากล้องมาครับผม เลิกงานก็เลยแวะมาเบิ่งครับ เดี๋ยวคนมายาม เดี๋ยวคนมายามให้ก่อนเนาะ เบิ่งก่อน อุ้ย มีครับผม นี่ ปลาค่ออยู่สองสามตัวครับ นี่ เห็นอยู่ครับ เดี๋ยวผมจับใส่ถุงครับ เดี๋ยวเบิ่งในถุงนำกันครับ ไปครับ ครับผม เรียบร้อยครับ ผมก็เลยเฮ็ดอันคันดินไว้ครับผม ข้างหน้านะ น้ำมันบ่หลายก็เลยให้มันไหลค่อยๆ ครับผม เพราะว่าถ้าปลามันเข้ามื้อแลงก็สิบ่ให้มันตายจั่งซี้นะครับผม นี่ครับ ปั้นดินแปะๆ ไว้ครับ เพราะให้น้ำไหลค่อยๆ ครับผม แต่ผมว่าอาจจะพังครับ อาจจะพังอยู่ แต่บ่ให้มันไหลแฮงครับผม ส่ำนี้พอละ หาปลาเข้าเนาะ มันสิบ่ได้ตายครับผม มาดึงดากมุ้งตึงๆ ครับ ให้มันลงง่ายๆ เนาะ ยามมันลงมาครับ แต่งดีๆ ครับผม ถ้าคนบ่ยามก็ได้ครับผม นี่ผลงานเฮาครับ <laughs> เดี๋ยวผม แจ๋วอยู่ครับ อันเดียวเนาะครับผมเนาะ มื้ออื่นก็บ่ได้ใส่ไว้แล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้งามกว่าหมู่ครับ นี่ ถืกเบ็ดรุ่นนี้ก็แจ๋วอยู่ครับ นี่ปูตัวหนึ่งครับผม ปลาเข็ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปลาเข็งหกตัวครับ ปลาค่อก็สอง สี่ หก นี่ได้ 12 ตัวครับ บ่ตัวใหญ่ครับผม ได้อยู่ 12 ตัวครับ ครับผม ลงกันเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ เป็นคลิปสั้นๆ นะครับผมเนาะ ยามปลาบืนลงสาครับผม ยามปลาลงสาเนาะ ลมๆ ครับ เลยมาถ่ายเบิ่งซื่อๆ ครับผม ว่าเผื่อมีแต้มครับ ก็มีอีหลีครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ไผมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เวฟคนหากินครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ